ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้า ฝนสาเธอก็ไป
เตียวเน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 ียวเตียวเนียว เตเนียวเนเนียวเนียวเนียว
ก็ โอ้ย
<laughs> เอาทำไมล่ะไม่ชอบบทดนตรีนี้
หัวจะปวด
<laughs>
สวัสดีเพื่อนๆนะครับนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ปลูกได้ขยายเป็น
นี่
วันนี้เอาโสมอะไรมาเล่นคะ
สมเกาหลีตังกุยจับนะฮะเรามาจากเกาหลีเอ้ยไม่ใช่
<chuckles> ดูมันเหมือนเหมือนมีไข่สองหน่วยด้วยน่ะ
มีสิ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มีไข่เล็กแล้วก็ไข่ใหญ่
ขอขอดูใกล้ๆหน่อยชี้
โก โกเดี๋ยวมันช่างคิด
ทะลึ่งมากเลยอ่ะ นี่หนวดเอาอะไรมาเล่นเนี่ย ดู
โอ้ย
ตองแต่งตองแต่ง
เหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไรคะ
ลำไยคิตัน
<laughs>
<laughs> นี่ วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยอ่าผมมาที่กวักมรกตอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาแยกกวักมรกตนะฮะที่เป็นหัวเนี่ย นะฮะเราจะแยก หัวเผือกเนี่ยออก
ค่ะ
คือกวักมรกตเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ เอาใจยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าอะไรโกรู้ไหม
ค่ะ มันเป็นยังไงคะ
ด่างอยู่ดีๆบางทีออกมาเขียว ด่างอยู่ดีๆบางทีออกมาเผือก
อ๋อ ค่ะ
นะฮะบางทีออกมาด่างมันก็ออกได้สามหน้าเหมือนที่เราบอกกันแหละ
แล้วแต่วาสนาแต้มบุญ
แล้วแต่วาสนานะฮะแต่เนี้ยเราเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรตามวาสนาไง
อ๋อ
เราชอบพลิกแพลงวาสนา
ค่ะ
โดยการเป็นผู้กำหนดวาสนาของตัวเองเออ
อ๋อ เพิ่มเพิ่มโอกาส
เพิ่มโอกาสนี่เห็นไหมเห็นสองหน่วยนี้แล้วใช่ป่ะ
เห็นแล้ว
นี่มีตรงนี้หน่วยหนึ่งตรงนี้หน่วยหนึ่ง
ตรงเลงตรงเลง
แล้วก็มีขนเอ้ยมีราก
<laughs>
แต่เรื่องอยู่ในโกเนี่ย
เอ้า ทำไมล่ะพี่ๆเขาชอบ
เอา เอาเหรอเออเนาะ มันก็คล้ายๆอยู่นะ
<chuckles> ดูอย่าง
นี่ ตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยนะ
<laughs> อะไร อะไร
ตอนแรกไม่คิดเลย
เออ
ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว
คิดอะไร
คิดว่ามันเหมือนลำไยคิดตันจริงๆเลย
อ๋อ
ลำไยคิดตันมันออกเป็นพวงแบบนี้เอามาเข้าเรื่องทีนี้
<chuckles> ค่ะ
มาดูนะ
ดูค่ะ
นี่
<chuckles>
ทีเนี้ยเรามาดูอ่าเส้นกันก่อน นี่คือเส้นเส้นด่างเราเรียกเส้นด่างเส้นด่างเนี่ยก็จะมีเขียวกับ อ่าชมพูมันจะสลับกันแบบนี้นะโก
ค่ะ ค่ะ
นี่ด่างกับชมพูด่างกับชมพูแต่พอมาฝั่งนี้โกเห็นไหม
ค่ะ
ชมพูอย่างเดียวเลย
เผือก
ใช่ไอ้ที่ชมพูอย่างเดียวแบบนี้นี่คือเส้นเผือกนะฮะ
น้องจะออกเผือก
ใช่นะฮะรู้ไหมทำไมถึงได้เผือก
เอิ่ม
ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้วเชียวนะหนวดน่ะ
ถ้ายุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วส่วนมากสังเกตได้ว่าเวลาปลูกกวักออกมา
ไม้ด่าง
ไม้ด่างจะออกเผือกหมดเลย
เผือกหมดเลย
ของผมด่างสวย
อ๋อ เขียว อ๋อเขียว
เอ๊ะด่างสวยเนอะ
เออไม่ค่อยเผือกว่าซะเด้
ไม่ไม่เผือกอะฮะอ่ะทีนี้พอเราเห็นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยฝั่งที่เผือกเนี่ยก็จะมีหัวอยู่หัวหนึ่งโกยไหม
อ๋อ ค่ะ
นี่หัวนี้ออกฝั่งนี้เลย
ค่ะ
ออกหน้านี้เลยนี่คือหน้าเผือกส่วนหน่อเนี้ยหน่อเนี้ยถ้าเราเห็นเนี่ยมันอยู่ตรงเผือกพอดีใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันของหัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหัวเนี้ยมันอยู่ตรงหน้าด่าง
หน้าเส้นด่าง
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ไม่รีรอนี่ผมจะเอาออกเลยนะ เผือก
แกะหัวเผือกออกซะเลย
เผือกดีนัก
เผือกดีนัก
นี
นี่่
ออกมาอย่างนี้โอ้ยเยอะจัง โอ้มันติดอันนี้มาด้วยโกะ
ต้องเอามีด
ต้องเอามีดตัด
ไม่เป็นไร
นั่นไงนั่นไง เอาแล้ว
ดูมีด ลงอักขระไว้เรียบร้อย เอาเอา ระวังเด้อ ขลังมากเลย <chuckles>
โกะก็เหม็นสิ
<chuckles> ปิดจมูกไว้รอแล้ว
เอาเลย อ่านี่เราตัดออกอีกนะฮะ นี่ เห็นไหม เอาไปดูได้เลย
อันนี้คือฝั่งหัวเผือกนะคะ
ใช่
โดนพลากออกมาแล้วนะคะ
ฝั่งเผือกเลยฮะ อ่า เออลืมให้ดูตะกี้ตะกี้เห็นไหมฮะผมผ่าเป็นสี่แฉกนะ นี่ แล้วก็จะออกมาลักษณะแบบนี้
ค่ะ
อันนี้โกะรู้ไหมว่าจริงๆเราสามารถที่จะแยกออกไปปลูกได้เลย
อ๋อ
อ่า เราสามารถที่จะแยกออกไปปลูกแล้วก็ให้ตัวเนี้ยผลิตหัวใหม่ออกมา
ค่ะ
เอาไหมผมแยกให้ดูไหม
เอาค่ะ
อ่าเอานะฮะ
ไหน ๆ ก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วทีนี้เราก็จะแยกตัวนี้ออกปุ๊บ นี
อ๋อ
่ เห็นไหมฮะ
กลายเป็น สอง ต้นแล้วบัดทีนี้
ใช่
อืม
นี่เราได้อีกแล้ว ส่วนอันนี้ เห็นไหมทางนี้เขาจะสร้างหัวใหม่เดี๋ยวเขาจะสร้างหัวใหม่ขึ้นมานี่
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะอ่า
หัวใหม่ก็จะออกมาตามราก ๆ เนี่ยเนาะ
ใช่ฮะ เนี่ยเราปาดให้ออกได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยววางอันนี้แป๊บนึงก่อนมาผมไปปาดออกดูให้เนี่ย
ปาดเผือกออกอีก
ใช่ปาดเผือกออกอีกแหม ทีนี้เราก็จะได้เส้นที่เป็นอ่าถ้าเขาออกมาเขาก็จะออกฝั่งนี้อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกใหม่
ค่ะ ก็ทีนี้จะมีโอกาสด่างได้เยอะขึ้น
ก็มีโอกาสด่างได้เยอะขึ้น
เพราะเราตัดหัวเผือกออกแล้ว
เพราะเราเอาเผือกออกเห็นไหมฮะ เนี่ยวิธีการนะครับคือบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง นะฮะ
พลิกชะตา
พลิกพลิกชะตาเราจะเราอย่าไปตามชะตาจริงๆนะ
<laughs> ค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้าหนวดจะเอาไปปลูกก่อนไปตอบไว้ นี่ก็ เราก็ปลูกไปแบบนี้ ทับรากเอาไว้ โอ้ยดินน้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาเอามะพร้าวสับมาโปะบนอีกนิดนึง
ก็คือไม่ต้องให้ฝังลึกเกินใช่ไหมคะ
ไม่ต้องลึกฮะ จำไว้เลยไม้เอาหน่อเนี่ยอย่าฝังลึก อ่ะเดี๋ยวก็เอามะพร้าวมากบอีกทีหนึ่งเพราะว่า
โอเค
มันมันมันดินมันน้อยไปนิดนึงเนี่ยเราก็ได้แล้วหนึ่งต้นเห็นไหม
ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งต้น
อ่าแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก็แค่นั้นแหละ
โอ้ เรียบร้อยสบายง่าย
ง่ายมาก
ขอบคุณมากค่ะน้าหนวดที่แนะนำ
ครับผมแล้วเดี๋ยวอันนี้เราก็เอาไปปลูกเหมือนกันกับอันนี้แล้วก็รอเขาแตกหน่อใหม่แตกหัวใหม่ออกมาครับผมอ่าเป็นไงวันนี้สาระดีไหมโก
ค่ะ ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
อ่านะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนี่คือวิธีการแยกเผือกออกจากกวักมรกตของเรา
ค่ะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพรใดประเสริฐจงบังเกิดแด่ท่าน ในหนวดลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอ่านี่เอาไปใส่ปุ๋ยมะพร้าวก่อน